เอาละครับ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบหก ซีซั่นศูนย์นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ หรือจะเรียกง่ายๆว่า อี พี ที่หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะมันนับต่อจาก เอ่อ ปีที่แล้วนะครับผม อือฮึ คลิปนี้จะปล่อยจริงๆคือปล่อยวันที่สองนะครับ แต่ว่าที่อัดก็คือยังวันที่สามสิบเอ็ดอยู่นะครับ พอดีว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ปล่อยวันที่สองนะแต่ว่า อ่ะ ซึ่งในการรีภาคมาใหม่แล้วนะครับ เราก็จะมาทำเนื้อหากันต่อตามที่ผมได้พูดไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะ อ่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสร้างปราสาทกันต่อครับ สำหรับ เออ มันก็สร้างปราสาทนั่นแหละ ปีนี้เหมือนที่ผมบอกว่าจะไม่ค่อยเน้น เออกระตุก ไม่ค่อยเน้นเออมันไม่ใช่นะครับ ไม่ค่อยเน้นเกี่ยวกับการ เอ่อ อันนั้นอะ อธิบายไงดีวะ แป๊บนึงนะ เออ การ การลงซีซั่นให้มันน้อยลงอะนะ เออ การ การบีบให้มันลงมานิดหนึ่งอะ งงไหม ถ้างงก็ ก็ต้องเข้าใจครับผม อ่ะ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันต่อนะครับ มาดูกันว่าเราจะทำถึงไหนเนาะ เพราะว่าถ้าดูจากความยาวคลิปแล้วยังเหลืออีกสิบสี่นาทีนะครับในคลิปนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า สิบสี่นาทีนี่นานนะ โอเค มา บินขึ้นอวกาศแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ ไม่ได้สร้างเล่นๆนะครับผม เอา เอามาเป็นบ้านจริงเลยนะ โอเค อ่ะ ขั้นตอนถัดไปนะครับ น่าจะเป็นการทำอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย ชึบ มันต้องค่อยๆวางนะ มันไม่มีเส้นขอบเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห งานยากนิดหนึ่ง มันต้องเล็งให้ดีอ่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ อย่างนี้เหรอ หนึ่งสอง หนึ่ง อ๋อ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญว่ามันต่อยังไง เนี่ย มันจะต่อยังไง ผมว่าอย่าพยายามดีกว่า โอ้ย มันสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับ เอ้ย สองสาม นี่ไม่ใช่หนึ่งสอง มาเป็นกีฬาสีเลย โอ้ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกัน เอ้า ก็โดน damage อยู่ดีนี่หว่า อืม อ่ะ มาถึงด้านล่างแล้วนะครับ สักครู่นะ โอเค เขาจะให้เราทำการวาง ผมกะระยะผิดหรือเปล่าวะ รู้สึก สักครู่นะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เออ ตรงเส้นขอบตรงนี้พอดีใช่ไหม จากนั้นครับเขาเลยทำการวางบันไดนะครับ เออ บันได ใช่ วางซะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า ไม่พอ อันนี้เขาก็ให้กะระยะมา เอ้ย กะบันไดมาแบบเป๊ะๆเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่พอ สโตนคัตเตอร์อยู่ไหนเอ่ย <laughs> ยืมของนิดนึง อาจจะเป็นของตกแต่งก็ได้ ใครไปรู้ สอง ประมาณสองอันไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เออ ใช่ใช่ ประมาณสองอัน นะครับผม อ่ะ มันจะได้เป็นรูปแบบประมาณนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับ ให้เราทำการขุดบล็อกบริเวณตรงนี้นะครับ นับขึ้นมาจากบันไดหนึ่งบล็อกเนาะ แล้วก็ขุดตรงนี้สองขุ เออ ดวง ดวงดีเนาะ จากนั้นครับ ให้ทำการวาง trapdoor oak นะครับผม trapdoor ไม้นะ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเป็นหรอกว่าจะเป็น trapdoor ไหน แต่ว่าถ้าเอาตามสูตรเป๊ะๆคือแบบนี้เลย อ่ะ หลังจากนั้นครับให้เราทำการ แป๊บนึงนะ มันเกะกะจังว่าไอ้ปีกเนี่ย อ่ะ จากนั้นครับให้เราทำกะ เอ๊ะ ไปไหนวะ มันไปไหนอ่ะ พี่จะทิ้งผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ทิ้งแบบหน้าตาเฉยเลยโอ้ เออ แล้วมันไปไหนอ่ะ แล้วผมตาบอด นั่นไง อืม แต่เราเรียกว่าสแลบไง เออ อ่ะ จากนั้นครับ เราทำการวางอันนี้ เป็น trapdoor spruce นะครับ แล้วก็วางรั้วเนาะ ก็ทำการเปิดรั้ว นี่มันจะได้เป็นแบบเหมือนหน้าต่างอะ หลังจากนั้นครับ ฝั่งที่สอง เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราทำการขุดสองบล็อกเนาะ แล้วก็ทำการวาง แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไวขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่ามันก็สวยนะผมว่า ใช่ไหม ทำเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผม อ่ะ ทีนี้ครับจะเป็นการออกแบบพื้นด้านล่างนะครับ ซึ่ง การออกแบบพื้นด้านล่างผมจะต้องเอาอุปกรณ์ตกแต่งออกมาให้หมดก่อนเนาะ ซึ่งก็จะเป็นมอสซี่นะครับ แล้วก็บันไดเนาะ โอเค ถ้าดูจากสูตรแล้วนะครับ มอสซี่เราจะไว้บริเวณตรงนี้นะครับ หนึ่งบล็อก ปึ๊บ แล้วก็ stone brick เอ๋ย แล้วก็บล็อก stone brick นะครับผมจะไว้บริเวณตรงนี้ บันไดครับ บันได บันไดนะครับ ผมจะไว้บริเวณตรงนี้นะ ชึบ แล้วก็สองบล็อกด้านล่างนี้นะครับ ผมจะเป็น mossy และ stone brick นะครับ นั่นถือว่าเป็นการตกแต่งแบบนี้นิดหน่อยๆนะครับผม โอเคครับ มา ทีนี้เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างส่วนข้างในแล้วนะครับ ให้มาที่บริเวณตรงนี้ นี้นะ เอาง่ายๆ คือตกบันไดตรงนี้พอดี ให้เราต่อขึ้นไปทั้งหมดหกบล็อกนะครับ เอ๊ะ อย่าเพิ่งใช้ผิดบล็อก อ่ะ ต่อขึ้นไปหกบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคโอเค หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการบอก ถุย บอกอะไรอ่ะ จะไปบอกรักใครอ่ะ ตรงขอบตรงนี้นะครับ ให้ต่อครบหกบล็อกให้หมดเลยนะ ซึ่งผมจะต่อขึ้นทีละประมาณสองบล็อกแล้วกัน โอเค พอได้รูปแบบประมาณนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการโค้งมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมด สาม ช่องเนาะ ซึ่งถ้าดูจากคลิปแล้วก็คือ เอ๊ะ ถูกปะวะ สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ อ่ะ จากนั้นครับให้เราทำการต่ออันนี้นะ ขึ้นมาเป็น เจ็ด บล็อกแทนนะครับผม งงอะสิ ผมก็งง อ่ะ แล้วก็บล็อกตรงนี้ด้วยครับ ให้ต่อขึ้นมาเป็น เจ็ด บล็อก เอาต่อดิ อ่ะ ส่วนส่วนโค้งปกตินะครับ ให้เราทำการต่อขึ้นมาแค่ หก บล็อกเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่ะ จากนั้นคืออะไรเอ่ย เอาง่ายๆนะ บล็อกบริเวณข้างฝั่งนี้นะครับ ผมจะต่อทั้งหมด หก บล็อก เนี่ยเนี่ย ที่ผมต่ออยู่คือ หก บล็อกทั้งหมดเลยนะ เผื่อใครงงเดี๋ยวผมอธิบายให้มันชัดๆเลยกัน อ่า ฝั่งขอบด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย เราจะต่อสูง หก บล็อกนะครับ ส่วนบล็อกตรงกลางแบบเนี้ย เราจะต่อขึ้นไปทั้งหมด เจ็ด บล็อกนะครับผม ถามว่าเพื่ออะไร ไม่รู้ อืม สักครู่นะครับ อ่ะ มันจะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างเลยอะอ๋อ อ๋อ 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 นึกออก นึกออกแล้ว หลังจากนั้นนะครับผม อันนี้มีแบบนะ แบบหลังจากนี้ครับ ให้เราทำการวางเป็นบันไดนะครับผม ต่อมาบริเวณข้างหลังฝั่งปล่องอ่ะ เอ๊ะ มันนับเป็นปล่องเป็นธงวะ ผมขอนับเป็นเสาธงแล้วกันนะ นะครับ ต่อมาแบบนี้ ไม่ใช่ ผิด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  ให้วางด้านล่าง อืม อยากต่อยกูเหรอ อ่า แบบเนี้ย แล้วก็ต่อไปนะครับผม เท่าที่ผมคาดเดานะ น่าจะเป็นหลังคาครับผม ใช่ไหม ดูดิ แป๊บนึงนะ มันยาก อ่ะ ซึ่งตรงนี้เราต้องต่ออีกหนึ่งบล็อกนะครับ ย้ำว่าอีกบล็อกหนึ่งนะ ต่อมาดิ อ่ะ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่เราทำการต่อบล็อกตรงนี้เสร็จ ผมจะอธิบายให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะ จากนั้นครับให้เราทำการวางนะ ในรูปแบบคว่ำเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการต่อขึ้นมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ทำซ้ำวนไปประมาณสองรอบ ก็คือเมื่อกี้รอบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่รอบที่สอง อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หล่นหล่นหล่น อ่า ให้ใช้สแลบแทนนะครับ เพื่อความสวยงาม และหลังจากนั้นครับ อ่า เอาง่ายๆนะ มันก็คือหลังคาแหละ มันเป็นหลังคาในรูปแบบของอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า ฝั่งขวาให้ทำเหมือนกันนะครับ โอ้ย เหี้ยนี่ อ่ะ ดูนะ ทำไงแล้ววะ โอเค ชึบ แล้วก็สแลบเป๊ะนะครับผม ผมไม่สามารถลงไปดูได้ แต่ถ้ามองจากมุมข้างๆ มันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนั้นอะ เออ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งหลังจากนั้นก็คงทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นหลังคานะ ในอนาคตผมมีแพลนว่าจะสร้างบ้านในรูปแบบหลังคาแบบนี้เลยนะ อืม ที่คิดไว้อะ ก็คือสร้างแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้สิ อาจจะเป็นซีซั่นอื่นนะครับ เพราะซีซั่นนี้ผมอยากสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับผม ที่เราไม่เคยทำมาเมื่อปีที่แล้ว เฮ้ย เหนื่อย ปีที่แล้วเราได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆเองครับ แล้วก็เป็นพวกฟาร์มหลักๆนะ ในช่วง part หนึ่งถึง part สองเนี่ยจะเป็นช่วงเกี่ยวกับการอันนั้นอะ ผมอธิบายไงดีวะ จะเป็นช่วงเกี่ยวกับการทำฟาร์มอะไรมั่วๆนะครับผม ซึ่งใน part สามนี้ก็จะเน้นการสร้างซะส่วนใหญ่ หรือไม่ก็ถ้าอะไรนิดๆหน่อยๆ เอ่อ เอาไงดีวะ อ่ะ ผมอธิบายชัดเจนนะ ฟังชัดๆนะ part หนึ่งกับ part สองจะเน้นเกี่ยวกับสายฟาร์ม ฟาร์มพวกฟาร์มสัตว์ ฟาร์มวัว ฟาร์มเหล็ก อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนซีซั่นสามก็คือที่เราทำกันอยู่นี่แหละครับผม จะเน้นเกี่ยวกับการสร้างอะไรต่างๆ ซึ่งที่ผมวางแผนไว้ก็คือหลังจากการสร้างปราสาทเสร็จนะครับผม ก็น่าจะเป็นการสร้างฟาร์ม มันเป็นฟาร์มนะ เออ มันเป็น มันก็สร้างหมวกฟาร์มนี่หว่า ง่ายๆ เป็นฟาร์ม Ocean Monument นะครับ แล้วก็อาจจะสร้างอะไรต่างๆ หรือเปล่า ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับผม เอาง่ายๆนะ part สามนี้จะอยู่กับเราช่วงประมาณเดือนนี้จนถึงเดือนหน้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าโปรเจกต์ใหญ่ผมเริ่มเบื่อเริ่มขี้เกียจ มันขี้เกียจอยู่แล้วแหละนะครับผม เมื่อไหร่ก็ค่อยจบ แต่ยังไงแน่ๆแล้วไม่ถึง สองร้อย อี วี นะครับ ผมจะพยายามเร่งให้มันถึงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ อ่ะ มาทีนี้นะครับ กลับมาเรื่องของเรากันต่อ ให้เราทำการนี้นะ ผมว่าไม่พอครับ ไม่พอจริงด้วย แป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนว่ามันใช้บันไดต่อไหม อ๋อ จากนี้ใช้สแลบ เอ้ย พวกนี้นี่ หนึ่ง สอง กี่อันนะ ผมนับไปสามอันดีกว่า เผื่อไว้ เผื่อมันขาดหายไปอันนึง มันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ของมันจะรกเป็นพิเศษเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ผมว่าเป็นเรื่องปกติของการสร้างฟาร์มนะ มันก็รกอยู่แล้ว ใช่ไหม อืม สองบล็อก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า ที่ไม่เป็นไรก็คือสแลบ อ๋อ สแลบมีอยู่นะครับผม เฮ้ย เกือบแล้ว นี่ถือว่าสวยนะ รูปแบบหลังคาเนี่ย ผมไม่เคยออกแบบมาก่อนนะ มาตามตรงอ่ะ จากนั้นครับ ให้เราทำการลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ขุดบันได เอ่อ ขั้นที่สามนะครับผม ของชั้นล่างนี้ มันจะ เอ้ย อ๋อ ผิดอัน ผิดอัน เริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้ว เอ๊ะ ถูกแล้วไหมอ่ะ เออ ถูกแล้วนี่หว่า จากนั้นครับ เราทำการวางเป็นบล็อก เอ่อ เอ้ย หนึ่ง ชึบ ชึบ ก็บันไดตรงนี้ อ่า ได้ใช้แล้ว น่า โอเค พอดีเป๊ะ ก็เหี้ยแล้ว <laughs> ไปครับต่อครับผม ผมว่าบล็อกไม่พอนะ เท่าที่คิดดูแล้วนะ คิดวิเคราะห์ดูแล้ว ผมว่าบล็อกไม่พอครับ ผมจะเอามาประมาณสี่บล็อกนะ เพื่อประหยัดนิดหน่อย ถ้าไม่พอก็แค่ไปขุดมานิดหน่อยครับ น่าจะใช้ไม่เยอะ อ๋อ น่าจะออกมาในรูปแบบ เอ่อ ปล่องนะครับผม เอ๊ะ หลังจากนั้นให้เราขุดตรงนี้ออกนะครับ ถูกไหมวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว คลิปมันไวครับ ต่อถึงขั้นพอดีเป๊ะ ถ้าวางบันไดตรงนี้ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ๋อ ใช้แค่ไฟ มันแกล้งผมเปล่าวะ โอ้โห ปีกอีพังแล้วเนี่ย ถ้าปีกพังก็ไม่รู้อะ อ่ะ วางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ trapdoor นะครับผม นี่แหละรู้อย่างสาเหตุว่าทำไมผมต้องเอามาเต็มตัวเลย นี่ก็คงรู้กันแล้วนะ ชิป นะครับ แล้วก็วาง เอ่อ trapdoor นะครับผมให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะ ซึ่งถ้ามันปิดมันก็จะ อ่า ใช่ไหม อ้าว ลืมดูคลิป อ๋อ หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการเอารั้วออกมา แป๊บนึงนะ เอารั้วนี่ นี่ รั้ว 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 รั้วดิสเพลย์เนี่ย นะครับผม เอามากั้น กั้นควันอ่ะ มันไม่เชิงกั้นหรอก มันทำให้มันดูแบบ ดูดีขึ้นนิดหน่อยนะครับผม จากนั้นครับให้เราทำการปิดปล่องไปเลย อันนี้นับว่ามันเป็นปล่องไฟนะครับผม เฮ้ย เท่ว่ะ เดี๋ยว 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 มัน มัน มันไม่เท่อยู่ฝั่งเดียวเลย วางผิดนิดหน่อย ชีวิตเปลี่ยนทันที ยึบ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปล่องแล้วนะครับผม โอเคครับ จากนั้นนะครับ ให้เราลงมาบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ขุดสองบล็อกตรงนี้เลย อ่า จากนั้นครับให้เราทำการวางเป็น นี่ trapdoor oak นะครับผม ก็ปิดปิ๊งปิ๊ง อ่า มันเริ่มเหมือนบ้านคนบ้างยังวะ น่าจะเริ่มเหมือนแล้วนะครับผม หลังจากสร้างอันนี้เสร็จเราก็น่าจะพักกันก่อนนะครับผม หรือเปล่าผมไม่แน่ใจวะ อันนี้อัดเผื่อไว้ด้วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับให้มาทางข้างซ้ายบริเวณ เอ่อ ตรงธงพอดีนะครับผม ฝั่งนี้นะ จากนั้นครับให้เราทำการเอากระจก จกกระ อื้อหือ แป๊บนึง ของมันไม่พร้อมเลยสักอย่างนึงครับ ให้มาบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ขุดบล็อกตรงนี้ออกหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็แปะกระจกไป จากนั้นครับเราเอาโอ๊กแท็บดอร์มาปิดตรงนี้ปั้งนะครับ แล้วจะปิดทำไมวะกูก็งง จากนั้นครับเราทำการเอาบล็อกอะไรก็ได้ออกมานะครับ แป๊บนึงขอเตรียมของให้มันนี้ก่อน ผมจะเอาเป็นบล็อกนี้นะ ครับ ต่อด้านล่าง แล้วก็ทำการวางเป็น สแลบ หินนะครับ แล้วก็น่าจะทุบออกแหละมั้ง แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งทุบนะ จากนั้นครับให้เราทำการเอา ไอ้นั่นน่ะ เออ นึกชื่อไม่ออก แปะข้างๆไปเลยนะ ถ้ามองในรูปแบบนี้ก็คือระเบียงนั่นแหละครับ อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เราได้เอาดินมาไหม แต่แต่ในสูตรเขาก็ไม่ได้บอก หรือว่าบอกวะ กูไม่รู้ เออ แต่เขาก็ไม่ได้ให้เราเตรียมดินมานะครับ เพราะฉะนั้น รู้ๆกันอยู่ ไม่เสกหรอกนะครับ ยืมเอา อ่ะ จากนั้นครับให้เราทำการไปเอา สวีทเบอร์รี่ นะครับ จริงๆอ่ะ อ่า ที่ตก ตกแต่งอ่ะ เราค่อยตกแต่งก็ได้นะ ไม่ต้องไปรีบตกแต่งขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรายังเหลือการสร้างอีกพอสมควรนี่ นี่เราเพิ่งเสร็จ เอ่อ สองในสี่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เอาง่ายๆว่าเพิ่งเสร็จแบบนิดๆหน่อยๆเองอะ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะหรอก กับการตกแต่งหน้าตอนเนี้ย โอเค ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี หน้านะครับผม ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสองเนาะ หนึ่งร้อยสอง น่า น่าจะ อี พี เดียวหลังจากนี้แล้วมั้ง ถ้าไม่มีเนื้อหาอะไรยาวๆนะ ใน อี พี หนึ่งร้อยสอง ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลุยบ้านกันต่อนะครับ ซึ่งให้ผมสปอยไหมล่ะ บ้านหลังจากนี้ก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับเสาที่สามนะครับผม ใช่ เอ้ย เสาที่ เออ นั่นแหละ เสาที่สาม ซึ่งผมคาดว่าอาจจะเป็นเสาตรงนี้ นี่ นี่ เสานี้นะครับผม ซึ่งไม่ ไม่แน่ใจนะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับผม เนี่ย เนี่ย ตรง เอาช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ใน อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยอดวิวมันถึง ห้าสิบ กันด้วยนะครับ ขอแค่นี้พอเนาะ ไม่ขอเยอะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม